สวัสดีครับ มีข่าวล่าสุดเข้ามาอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และสวัสดิการดีๆจากทางรัฐบาลที่มอบให้กับประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ มาติดตามกันต่อครับ สำหรับกรณีของการคืนเงินนะครับ เปิด สาม ขั้นตอนการลงทะเบียนขอเงินคืน เงินประกันมิเตอร์ ไฟฟ้า เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคม รับเงิน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ เงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ ในวันที่ สิบสาม มีนาคม นายประเทศศรีชมพูนะครับ รองเลขาธิการ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.เปิดเผยถึงความคืบหน้ากับมาตรการการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้า ครอบคลุม ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านรายวงเงินอยู่ที่ สามหมื่น ล้านบาทเลยนะครับ ที่ประชุมร่วมกันกับการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.นะครับ และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟผ.ได้ข้อสรุปนะครับ เปิดให้ประชาชนและกิจการขนาดเล็กลงทะเบียนผ่าน สอง การไฟฟ้านะครับ ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเป็นต้นไป กำหนดเริ่มจ่ายเงินคืนให้กับเจ้าของมิเตอร์นะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสาม เป็นต้นไปจนกว่าจะจ่ายครบนะครับ จำนวนทั้งหมด ส่วนกรณีของทายาทเจ้าของมิเตอร์นะครับ และซื้อบ้านมือสองมานะครับ หรือกลุ่มนิติบุคคลรับมอบอำนาจนั้น ทางสองการไฟฟ้านะครับ ขอเวลา สอง สัปดาห์ในการทำระบบตั้งทีมขึ้นมานะครับ แก้ปัญหาอย่างโปร่งใส เพื่อให้กระบวนการการคืนเงินเป็นไปอย่างถูกต้องและโปร่งใสนะครับ ถึงมือเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของมิเตอร์จริงๆ ซึ่งสองการไฟฟ้าจะประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง อยากให้นะครับประชาชนเข้าใจว่าเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ เป็นสิทธิของเจ้าของมิเตอร์ทุกคน ดังนั้นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ ไม่ต้องแย่งการลงทะเบียนนะครับ ต่างกันกับการลงทะเบียนโครงการชิมช็อปใช้ที่ให้มารับสิทธิ์ แต่การคืนเงินประกันไฟฟ้านะครับ เป็นสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลว่าได้เงินคืนครบทุกคนทุกบาท ทุกสตางค์อย่างแน่นอนนะครับ เพียงแต่ต้องลงทะเบียนตามเกณฑ์นะครับ ที่สองการไฟฟ้าได้กำหนดไว้ โดยขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ สามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของการไฟฟ้าหรือ การไฟฟ้าในพื้นที่นะครับ พร้อมแบ่งการยื่นเรื่องเป็น สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง กรอกหมายเลข บัตรประชาชนนะครับ ขั้นตอนที่ สอง กรอกชื่อนามสกุล และขั้นตอนที่ สาม จะเป็นการกรอก เลขที่นะครับ สัญญาการ กำหนดนะครับ อยู่ในบิลค่าไฟนะครับ หากตรงกันจะได้รับเงินคืนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสาม เป็นต้นไปนะครับ สวัสดีครับ มีข่าวล่าสุดเข้ามาอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และสวัสดิการดีๆจากทางรัฐบาลที่มอบให้กับประชาชนคนไทยนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามกันในเรื่องของเงิน หกพัน บาทที่รัฐบาลมีมาตรการมานะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เปิดวิธีการรับเงินคืนประกันมิเตอร์ไฟฟ้า ทุกบ้านมีสิทธิ์ได้มากถึง หกพัน บาทจ่ายจริงสิ้นเดือน เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้กล่าวถึงกรณี เรื่องการแจกเงิน ว่าวันนี้ ยืนยันการจ่ายเงิน คนละ สองพัน บาท จะยังไม่มีการจ่าย เบื้องต้นจะมีมาตรการการคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้า ประมาณ สามพัน บาทต่อครัวเรือน เมื่อไม่แจกเงิน สองพัน บาทแล้ว แต่จะเปลี่ยนมาเป็นการคืนเงินประกันมิเตอร์ สามพัน บาทแทน หลายคนอาจจะไม่สามารถเข้าใจรายละเอียดคืนเงินนะครับ ประกันไฟฟ้านั้นได้ ต้องทำอย่างไร ใครจะได้เงิน แล้วใคร จะได้เงินได้อย่างไร ทีมงาน เจาะประเด็นจากไทยรัฐนะครับ ได้ไล่เรียงมาให้คุณฟังแล้วครับ ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้า แหล่งข่าวจาก การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.นะครับ เปิดเผยกับทีมข่าวเจาะประเด็นจากไทยรัฐว่า สำหรับค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าที่จะคืนให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าที่เป็นบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก หลายท่านที่เคยยื่นเรื่องขอใช้ไฟฟ้าจะรู้กันดีนะครับ ในชื่อของค่าธรรมเนียมเงินประกันการใช้ไฟฟ้า โดยที่ไปที่มานะครับของเงินประกันการใช้ไฟฟ้านั่น แหล่งมาจากกฟน.อธิบายไว้ว่า ครั้งแรกที่คุณยื่นขอใช้ไฟฟ้า การไฟฟ้าจะเรียกเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้า ซึ่งคุณจะได้รับเงินคืนก็ต่อเมื่อคุณเดินทางไปทำการยกเลิกการใช้ไฟฟ้า ส่วนเหตุผลที่ต้องเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้า เนื่องจากเป็นค่าธรรมเนียมในการเรียกเก็บเงินล่วงหน้า เพื่อเป็นเงินประกันการใช้ไฟฟ้า โดยแหล่ง โดยข่าวจากกฟน.นะครับ ยกตัวอย่าง ที่จำเป็นต้องมีการเก็บเงินประกันไฟฟ้าให้เข้าใจง่ายๆดังนี้นะครับ เช่นบ้านนายก ไม่ยอมจ่ายค่าไฟฟ้าทางกฟน.ก็จะยึดเงินประกันการใช้ไฟฟ้าของนายกนะครับ ที่เคยจ่ายไว้กับทางรัฐบาล หมายเหตุผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านที่อยู่อาศัย จะได้รับ ดอกเบี้ยนะครับออมทรัพย์ทุกๆห้าปีโดยคิดในอัตราดอกเบี้ยเงินออมทรัพย์ของธนาคารกรุงไทย โดยอัตราค่าธรรมเนียมนะครับเงิน คืนประกันนะครับเมื่อยกเลิกการใช้ไฟฟ้ามีรายละเอียดดังต่อไปนี้ มิเตอร์ขนาด ห้า วงเล็บ สิบห้า เงินประกันการใช้ไฟฟ้า สามร้อย บาท บ้านพักขนาดเล็กที่มีการใช้ไฟฟ้าไม่มาก มิเตอร์ขนาด สิบห้า วงเล็บ สี่สิบห้า เงินประกันการใช้ไฟฟ้า สองพัน บาท เป็นขนาดมิเตอร์ที่ครัวเรือนส่วนใหญ่ใช้ มิเตอร์ขนาด สามสิบ วงเล็บ หนึ่งร้อย เงินประกันการใช้ไฟฟ้า สี่พัน บาท บ้านพักขนาดใหญ่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิด และมิเตอร์ขนาด สิบห้า วงเล็บ สี่สิบห้า เฟส สาม เป็นเงินประกันการใช้ไฟฟ้า หกพัน บาท ประชาชนไม่นิยมใช้จะมีประชาชนส่วนน้อยที่รับเงินจำนวนนี้ ขึ้นอยู่กับแต่ละรายนะครับที่วางเงินประกันการใช้ไฟฟ้าไว้กับการไฟฟ้า มีตั้งแต่ สามร้อย บาท สองพัน บาท สี่พัน บาท และ หกพัน บาท นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์กล่าว ส่วนรายละเอียดการรับเงินคืนนะครับ นายวัชระ กันนิกา โฆษกกระทรวงพลังงาน เปิดเผยกับทีมข่าวว่า ผู้ที่จะรับเงินคืนนะครับ ประกันค่ามิเตอร์มีจำนวนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านรายนะครับ คิดเป็นวงเงินประมาณ สามหมื่น ล้านบาท เริ่มทยอยคืนให้ในรอบบิลสิ้นเดือนมีนาคมนี้ ขณะที่นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ระบุผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่า ประชาชนสามารถดำเนินการขอคืนเงินกับหน่วยงานที่ท่านยื่นเรื่องขอใช้ไฟฟ้านะครับ ซึ่งอยู่ ขึ้นอยู่กับว่าท่านขอใช้ไฟฟ้าจากกฟน.หรือกฟผ.มีหมายเหตุด้วยนะครับ การใช้ไฟฟ้านะครับจากการไฟฟ้านครหลวงกฟน.นะครับ ให้บริการในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ หรือกฟผ.ให้บริการทุกจังหวัดยกเว้นสามจังหวัดข้างต้นนะครับ เงินคืนการประกันนะครับของผู้ใช้ไฟฟ้าแต่ละครัวเรือนจะมีจำนวนเงินไม่เท่ากันโดยขึ้นอยู่กับขนาดของมิเตอร์ และไม่ใช่ว่าทุกบ้านนะครับจะได้รับเงินแต่ผู้ที่รับเงินครับจะเป็นผู้ที่ต่อขอ ติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าเพียงเท่านั้นนะครับแหล่งข่าวจากกฟน.กล่าวกับทีมข่าวยกตัวอย่างเช่นบ้านของนายกนะครับใช้มิเตอร์ไฟฟ้าขนาด สิบห้า วงเล็บ สี่สิบห้า นายก จะได้รับเงินคืนทั้งสิ้น สองพัน บาท เมื่อผู้สื่อข่าวนะครับถามว่านายวัชระ โฆษกกระทรวงพลังงานถ้าเจ้าของมิเตอร์ไฟฟ้าเสียชีวิตแล้วลูกหลานจะได้รับเงินคืนหรือไม่ ได้คำตอบสั้นๆว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ อย่างไรก็ดีหากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการดังกล่าวทีมข่าวจะรายงานให้ทราบต่อไป